ครับสวัสดีครับ วันนี้บ่าวโช้ยจะพามาเที่ยววัดบางพระนะครับ ชมบรรยากาศ โบสถ์เก่าแก่มากๆเลยนะครับ ครับ พาเดินเข้าไปดู โบสถ์หลังใหม่เนาะ สวยมากๆเลย นี่ก็เป็นต้นสาระนะครับ ต้นสาระก็คือต้นไม้ ที่พระพุทธเจ้าเขาท่าน ตรัสรู้และปรินิพพาน นี่ครับ ต้นสาระจะมีสองต้นนะครับอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ บริเวณวัด สวยงามมากเลย จะเป็น ครับบริเวณเนาะ ประตูสวยมากเลยครับ ด้านในเนาะเขาปิดประตูอยู่ เดินรอบๆเลยก็ได้เนาะ อ่ะพาพี่น้องเดินรอบๆ สวยงามมากๆเลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะ ที่จะเป็นโบสถ์หลังเก่าแล้วก็มีพระเจดีย์ด้วย เดินรอบๆเลยเนาะ พี่น้อง ดูอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่ฮะ วันหยุดพี่น้องเอ้ยแบบอยากให้พามาชมบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวบ่าวโช้ย channel จะพาชมบรรยากาศจะเอาบรรยากาศไปฝากพี่น้อง อยู่นี้ครับอยู่ วัดบางพระพี่น้องพูดผิดเด้อ วัดบางพระ นครชัยศรีนี่แหละ สวยมากๆเลย ท่านน่าจะไม่ให้เข้าไปเพราะว่าสร้างเพิ่งเสร็จเนาะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะพี่น้องเนาะไม่ได้เข้าไป บริเวณนะ สวยมากๆเลย เดินรอบๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าจะเป็นพระเจดีย์ นะครับ จะมีเจดีย์ สวยงามมากๆเลย จะเป็น โบสถ์วิหารหลังเก่าเนาะตรงนี้จะเป็นเจดีย์ครับ พี่น้องเดินต่อเนาะ ขออนุญาตเด้อ ถ่ายรูปนะครับ โบสถ์เราสวยงามมาก อากาศดีๆ ไม่ร้อนด้วยพี่น้องนะ ลมพัด เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวโช้ยก็เอา บรรยากาศบริเวณวัด บางพระ พี่น้อง หลวงพ่อเปิ่นเนาะ มาฝากเด้อยังไงก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโช้ย channel ด้วยนะครับเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆ สวัสดีนะครับ